AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ผมอาจารย์ครับในฐานะที่เราได้เห็นนะครับผมความคืบหน้าในเรื่องของการทำ MOU กับทาง มานิตย์ เจเนติกส์ ที่ผ่านมา แล้วก็ในส่วนของครั้งนี้ที่เป็นการทำ MOU ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ เราเห็นความคืบหน้าผลที่เกิดขึ้นมาอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับในการทำ MOU ในครั้งนี้ครับ
ก็ครั้งนี้เป็นการทำ MOU ร่วมกับ มานิต เจเนติก ครั้งที่2 นะเป็นเฟสที่
ครับ
2 ซึ่ง เป็นระยะ 2565 ถึง 2570 นะหลังจากที่ครั้งแรกก็ได้ดำเนินการในการที่จะพูดถึงเรื่องการปรับปรุงพันธุ์ ปลานิลนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการวิจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นระบบการเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นระบบการเก็บข้อมูล Big Data ทั้งหลายเนี่ยนะครับซึ่งเท่าที่ได้รับรายงานจากท่านกรรมการผู้จัดการจาก มานิตเจเนติกก็บอกว่าได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆในทุกมิติเลยแล้วก็เป็นความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพมากก็เลยอยากจะมีความร่วมมือในเฟสที่2ซึ่งคราวนี้เน้นเรื่องการพัฒนาคุณภาพให้สูงขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของการเลี้ยงคุณภาพของด้านเจเนติกเองหรือเรื่องของการดูแลเรื่องโรคเรื่องวัคซีนต่างๆเนี่ยประสิทธิภาพในการเลี้ยงขึ้นสูงไปอีก
ครับ
เพื่อจะยกระดับ ระบบฟาร์มของประเทศให้การเลี้ยงปลานิลให้เข้มแข็งขึ้นตลอดจนที่สำคัญคือมีการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart fisherman ว่างั้นเถอะ
Smart Farmer Fisherman
ว่าทำให้เป็น smart farmer ที่มีระบบที่ดีและทำให้เกษตรกรมีความยั่งยืนแล้วก็มีความรุ่งเรืองซึ่งผมคิดว่า นโยบายของบริษัทเป็นสิ่งที่ดีมากและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมจะสนับสนุนความร่วมมือนี้ให้เข้มแข็งขึ้นแล้วเป็นบริษัทตัวอย่างซึ่งใช้นวัตกรรมใช้ความรู้ของคนไทยแล้วใช้ งานวิจัยเป็นฐานในการที่จะพัฒนาระบบการพัฒนาบริษัท ภายใต้นโยบาย BCG ของประเทศซึ่งผมว่าดีมากๆครับผมเองก็ตั้งใจจะไปดูงานด้วยในอนาคต
ครับอาจารย์ครับก็ถือว่าสอดคล้องกับทางหมุดหมายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จะทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีความยั่งยืนและเป็น smart farmer ในอนาคตถูกไหมครับอาจารย์
ก็เป็นเป้าหมายหลักเลยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่อาจจะเน้นทั้งการพัฒนาบริษัทในระดับ SME ด้วยบริษัทที่พัฒนาด้วยรวมทั้งตัวเกษตรกรเป็นรายๆด้วยว่าจะย่องยกระดับและเอาฐานของประเทศที่เด่นที่สุดคือฐานด้านการเกษตรการประมงนี่แหละจะเป็นฐานในการพัฒนาแต่ว่าคงไม่ใช่แค่นั้นคงเน้นไปที่การแปรรูปด้วยเพื่อยกระดับประเทศให้กลายเป็นประเทศที่มีความโดดเด่นด้านนี้อย่างแท้จริงในอนาคตต่อไปนั่นคือนโยบายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์จงรักมากขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณอาร์ตครับในส่วนของตัวการ
ครับ
ข้อตกลง MOU ความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในส่วนของการพัฒนาสายพันธุ์และปรับปรุงพันธุ์ ให้พี่อาร์ตทราบอยากให้พี่อาร์ตบอกว่าเรื่องของตัวสิ่งที่เราได้รับมานิเจติก นับจากวันนั้นที่เราร่วมกับเกษตรศาสตร์จนถึงปัจจุบันเราได้รับอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆจากความร่วมมือที่เราร่วมพัฒนากับทางมหาวิทยาลัยร่วมตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีหลายมิติมากนะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือเรื่องของการ groom คนนะครับคือเด็กของเราเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ฐานข้อมูลจากสิ่งที่เราทำนะครับเข้ามาเรียนศึกษาต่อแล้วก็พัฒนาในเชิงของวิชาการมากขึ้นจนกระทั่งเราเนี่ยผมกล้าพูดได้ว่าเรามีความมั่นคงในเชิงของเราพึ่งพาตัวเองได้ในการที่เราสามารถมีทีมวิจัยภายในเราฟาร์มเองที่จะร่วมพัฒนาพันธุ์นะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศแล้วอันนี้คือเป็นประเด็นที่1นะครับส่วนเรื่องที่2เนี่ยคือเป็นเรื่องความร่วมมือในหลายๆมิตินะครับเช่นการร่วมพัฒนาเกี่ยวกับศึกษาเรื่องโรค TLV นะครับกับมหาวิทยาลัยการพัฒนาคุณภาพเนื้อปลานิลนะครับให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นมาอีกอย่างเรื่องเราทำวิจัยกับตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องซีลีเนียมในเนื้อปลานิลนะครับทำยังไงให้ แร่ธาตุที่ดีเนี่ย มันสามารถส่งต่อไปกับเนื้อปลานิลให้ถึงมือถึงตัวผู้บริโภคได้นะครับรวมไปถึงการวิจัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องพัฒนาเรื่องแลบ นะครับใน ปัจจุบันเราเพิ่งเสร็จเลยห้องแลบที่เป็นห้องแลบสำหรับการทดสอบเรื่องโรคนะครับโรคปลาซึ่งเราจะไม่ได้ใช้แลบนี้ในการ ทำวิจัยเฉพาะภายในด้วยเราจะให้ service อันนี้สำหรับ บุคคลภายนอกด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันต่อไปในอนาคตกับทางมหาวิทยาลัยครับ
ครับผมเท่ากับว่าความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยที่ผ่านมาเนี่ยทางเราก็ได้ยกระดับในเรื่องขององค์ความรู้
ใช่ครับ
ระบบการเลี้ยงการผลิตการปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำ
ครับ
มากขึ้นไปอีกด้วย
ใช่รวมอันนี้รวมไปถึงเรื่องการเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยนะครับจากในเดิมมุมที่มานิตเจเนติกส์เป็นเนี่ยคือเราเป็นมุมเรื่องของการพัฒนาพันธุ์การปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำการผลิตสัตว์น้ำตอนนี้เราเริ่มลงรายละเอียดไปถึงเรื่องว่าทำยังไงให้พันธุ์สัตว์ที่เราทำมาแล้ว ปลาที่เราเลี้ยงขึ้นมาแล้วมันมีคุณค่าหรือมีมูลค่าที่สูงขึ้น
อืม
นะครับเข้าไปในตลาด เพิ่มมูลค่าให้กับตลาดให้กับ
อืม
มุมมองของคือพัฒนาตัวปลานิลนะให้มันมีคุณค่าสูงขึ้นตลาดในตลาดผู้บริโภคด้วยครับ
ก็คือเป็นที่ต้องการของผู้บริโภคเพิ่มมูลค่าในส่วนนี้ครับคุณอาร์ตครับอีกประเด็นหนึ่งครับผมในมุมมองของคุณอาร์ตเองเนี่ยเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ที่ทำหรือว่าการร่วมมือทางวิชาการเนี่ยครับผมมันจะช่วยยกระดับหรือความยั่งยืนในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในอนาคตมันจะมีบทบาทหรือพลิกโฉมยังไงบ้างในความคิดของพี่
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับก็ ในเชิงของการปรับปรุงพันธุ์อย่างเดียวก่อนแล้วกันนะครับอย่างตอนนี้ trait หนึ่งของการพัฒนาพันธุ์2 trait ที่เราคิดว่ามีความสำคัญนะครับคือการต้านทานโรคเนี่ย นะครับอย่างนี้เรารู้ว่า Streptococcus เนี่ยเป็นโรคหลักของปลานิล เราเชื่อว่าพันธุกรรม นะครับถ้าเราคัดอย่างเหมาะสมนะครับคัดอย่างมีความเข้าใจมันจริงๆเนี่ยเราน่าจะพัฒนาความต้านทานโรคปลานิล ต่อ Streptococcus ได้นะครับถ้าเราพัฒนาขึ้นได้แน่นอน อัตรารอดของลูกค้าดีขึ้นปัญหาของลูกค้าเรื่องการตายลดลงนะครับเขาก็จะมีผลการเลี้ยงที่ดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เป็น
อืม
benefit โดยตรงนะครับอันที่2เนี่ยคือเรื่องของ trait สำคัญอีกอันนึงคือเรื่อง trait เรื่องต้านทานของความเค็ม
อา
ทนเค็ม
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆเราพัฒนาไม่ใช่เพิ่งพัฒนาเราทำมาแล้ว10 กว่าปีแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็เราเริ่มมองเห็นแล้วว่าน้ำจืดที่มันน้อยลง
อืม
นะครับแหล่งพื้นที่น้ำจืดน้อยลงปริมาณน้ำไม่เพียงพอแต่น้ำเค็มมันมีมากขึ้นเราจะทำยังไง
อืม
ให้เป็นไปได้ไหมเราทดแทนเนื้อการเลี้ยงกุ้งนะครับในพื้นที่ที่มันเลี้ยงยากแล้วเนี่ยเอาปลานิลเข้าไปทดแทนเป็นปลานิลคุณภาพสูงให้มันเนื้อคุณภาพดีขึ้น
อืม ครับ
ส่งให้ถึงมือผู้บริโภคสร้างตลาดมูลค่าตลาดขึ้นมาใหม่
ครับ
อันนี้ก็เป็นมุมที่น่าสนใจซึ่งเรากำลังให้ความสำคัญอยู่
อืม ก็ถือว่าเราเป็น vision ที่เรามองไปในอนาคตว่าเรื่องของ
ใช่ครับ
sustain ในเรื่องของตัวความยั่งยืนด้านอาหาร
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณคุณอาร์ตมากเลยครับมีอะไรอยากจะฝากไหมครับสุดท้าย
ก็จริงๆผมต้องบอกว่าอยากจะขอบคุณมหาวิทยาลัยในวันนี้มากๆนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าเราเป็นมานิตเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆนะครับสตาร์ทมาจากอยู่ในธุรกิจสัตว์น้ำมาหลายปีนะครับ การที่เรามายืนถึงจุดนี้ได้เนี่ยจริงๆมันเกิดจากคุณูปการของการที่มหาวิทยาลัยก็ดีหรืออาจารย์ก็ดีให้โอกาสแล้วก็ ให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการที่ค่อยๆพัฒนาความรู้ของแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ รวมไปถึงทีมงานที่ทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับซึ่งผมเชื่อว่า เรามาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าขาดความร่วมไม้ร่วมมือของมหาวิทยาลัยนะครับก็อยากจะขอบคุณ ทางมหาวิทยาลัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณต้องขอขอบคุณนะครับผมคุณอาร์ตนะครับผมคุณอมรกรรมการผู้จัดการบริษัทมานิต
ครับ
เจเนติกส์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับพี่อาร์ตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ